หิวแสง เป็นภาษาที่อ่านแล้วเนี่ยนะครับเราน่าจะได้ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพล บุลาลมนะครับ คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับ อยู่ในช่วงของการทำข้อสอบวิชาสามัญภาษาไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมีการสอบ A-Level ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงข้อที่ สามสิบเก้า นะครับ ข้อที่ สามสิบเก้า ถามว่าข้อใดคือจุดประสงค์ของผู้เขียนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าข้อความต่อไปนี้นะครับ ผู้เขียนเนี่ยมีจุดประสงค์อย่างไรนะครับ กล่าวว่าคนที่เปรียบเหมือนดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเองเนี่ยนะครับ เมื่อให้แสงสว่างสุกใสเพิ่ม จึงต้องเร่งเรียนรู้และค้นคว้าหาข้อมูลที่ผ่านการคิดวิเคราะห์ของตนเองอย่างรู้เท่าทัน ไม่ใช่เพียงเพื่อหิวแสง เป็นภาษาที่อ่านแล้วเนี่ยนะครับ เราน่าจะได้ข้อที่นำไปปฏิบัติเนี่ยได้เป็นอย่างดีเนาะ คุณครูพานักเรียนมาดู keyword ที่สำคัญในข้อความนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับเขาขึ้นต้นด้วยการเปรียบเทียบนะครับว่าคนที่เปรียบเป็นดาวฤกษ์เนี่ยเขามีแสงสว่างในตัวเองอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเขาอยากจะให้แสงสว่างในตัวของเขาเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น เขาจะต้องอ่าคำว่าต้องเนี่ยเป็น keyword ที่สำคัญนะครับของบทอ่านบทอ่านนี้ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่จะสื่อให้นักเรียนไปหาคำตอบได้ว่าสรุปแล้วจุดประสงค์ของผู้เขียนเนี่ยผู้เขียนมีจุดประสงค์อย่างไรนะครับ ข้อนี้เห็นแค่คำว่าต้องเนี่ยนะครับเป็นการบอกว่าจะต้องทำหรือจะต้องปฏิบัติดังต่อไปนี้ก็คือหลังจากข้อความหลังจากคำว่าต้องนี่คือสิ่งที่ผู้เขียนเนี่ยกำลังจะบอกว่าต้องทำอย่างไร หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เมื่อ keyword คือคำว่าต้องนะครับ ดังนั้นจุดประสงค์ของผู้เขียนในข้อนี้นะครับ จึงเป็นการชี้แนะ นักเรียนสามารถตอบ choice ข้อสองได้เลยครับเพราะการชี้แนะเนี่ยเป็นการชี้ให้เห็นว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไร หรือจะต้องทำอย่างไร ซึ่งในข้อความข้างต้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอาจจะต้องเร่งเรียนรู้นะ จะต้องค้นคว้านะนู่นนี่นั่นนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับเราสามารถตอบ choice ข้อสองได้เลยครับ ชี้แนะ นี่คือการทำข้อสอบวิชาสามัญภาษาไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ ก่อนที่จะมีการสอบ A-Level ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นกำลังใจให้กับเด็ก หกหก ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูปัญจพล บุลาลม ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกับข้อต่อไปในคลิปหน้า สวัสดีครับ